สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับ The Training Cafe นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับปลั๊กอินนะครับสำหรับโปรแกรม After Effects นะครับ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือ Element ทรี ดี นะครับ ซึ่งจะสามารถทำให้โปรแกรม After Effects ที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน ซี เอส สี่ ซี เอส ห้า หรือ ซี เอส หก นะครับ สามารถที่จะใช้งาน แล้วก็สามารถที่จะทำ ทรี ดี ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาโปรแกรม ทรี ดี อื่นๆนะครับ อลองดูตัวอย่างงานนะครับที่ผมทำจาก Element ทรี ดี นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมทำในโปรแกรม After Effects อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยใช้ plugin Element ทรี ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ มีให้ มีขายนะครับ ลองไปซื้อ แล้วก็มาลงดูเพราะว่า จะไฟล์จะค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่า ถ้าหาได้เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างงานได้อย่างมี คุณภาพและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ โอเค วันนี้ผมจะลองแนะนำแล้วก็ลองทำตามผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะยังไม่ลงรายละเอียดหรือ detail พวกค่า property ต่างๆนะครับ เพียงแต่ว่าจะแนะนำว่า ทรี ดี Element ใช้งานอย่างไร แล้วมี ศักยภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับใครที่สนใจในการทำ ทรี ดี หรือเพื่อเพิ่มสีสันให้กับงานของคุณเนี่ย ก็ลองทำตามไปแล้วกัน ผมจะเริ่มที่ new composition นะครับ แล้วก็ frame rate ผมเลือกเป็น ยี่สิบห้า นะครับ แล้วกดโอเค นะครับ หลังจากนั้นผม new solid นะครับ แล้วก็โอเค หลังจากนั้นผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ effect Video Copilot Element ทรี ดี นะครับ แล้วผมไปที่ Scene Setup นะครับ Scene Setup นะครับ จะขึ้น Property ซึ่งเป็น หน้าต่างที่มีรายละเอียดของ plugin นะครับ Element ทรี ดี แบบต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยากให้คุณมาดูที่ Model Browser นะครับ ซึ่ง Element ทรี ดี เนี่ยจะมีโมเดลสำเร็จรูปมาให้คุณนะครับ เยอะแยะมากนะครับ หลายโหมดนะครับ ซึ่งเท่าที่มีอยู่นี้คุณก็จะสามารถเอาไปใช้งานได้ นะครับ แบบสบายๆนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปหา พวก ทรี ดี มาจากที่ไหนเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่คุณอยากจะเอา ทรี ดี อื่นๆ มาใช้งานเนี่ย ตอนนี้โมเดล ทรี ดี ก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ในเว็บไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี โมเดลฟรีนะครับ หรือว่า Google Warehouse ต่างๆนะครับ คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้ได้ โอเค ตอนนี้ผมจะลองทำตามตัวอย่างงานดู ผมเลือกโมเดลในโหมดของ Sport นะครับ ผมเลือกลูกบอลนะครับเอามาใช้งาน ผมคลิกเมาส์หมุนไปหมุนมา สังเกตดูนะฮะว่าผมจะสามารถคลิกเมาส์แล้วก็หมุนไปหมุนมาได้เหมือนโปรแกรม ทรี ดี อื่นๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพา ไม่ว่าจะเป็นแสงสี Material ต่างๆนะครับ ผมว่าก็ดูเสมือนจริงมากๆนะครับ แล้วผมก็กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นตัวลูกบอลตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าต่าง Composition ในการทำงานของผมแล้วนะฮะ หลังจากนั้นผมลองปรับค่าดูนะครับ ตามตามไปแล้วกันนะฮะ ผมคลิกขวา New นะครับ New Camera แล้วผมกดโอเค New Camera ขึ้นมาเพื่อที่เราจะสามารถหมุนนะครับ เพื่อดูด้านต่างๆนะครับของตัวตัวลูกบอลได้นะครับ นะครับ หรือว่าเราจะซูมนะครับ หรือว่าเราจะแพน นะครับ หรือแบบต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ โอเค ทีนี้เรามาดูแล้วผมก็มาปรับค่าดูนะครับ ว่าจะสามารถทำเหมือนตัวอย่างได้อย่างไรนะครับ แบบนี้ได้อย่างไร นะครับ เริ่มต้นด้วยไปที่กรุ๊ปนะครับ particle add particle เป็นห้านะครับ แล้วเลือก point เป็น sphere นะครับ จะเห็นว่าลูกบอลเนี่ยมีการกระจายออกมานะครับ ถ้าคุณปรับค่าสเกลไม่ว่าจะเป็น x y z ต่างๆนะครับ ก็จะสังเกตว่าลูกบอลเนี่ยจะขยับออกห่างกันนะครับ โอเค ตอนนี้ค่ามาตรฐานตั้งเป็นหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกให้เป็นศูนย์ เพื่อให้บอลนั้น กระจายออกจากจุดศูนย์กลางนะครับ หลังจากนั้นผมไปที่เฟรมที่ สิบห้า นะครับ เราเลือกเป็นห้า ห้า แล้วก็ห้า จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนไทม์ไลน์นะครับ ลูกบอลจะกระจายออกนะฮะ โอเค ทีนี้ หลังจากนั้น เมื่อลูกบอลกระจายออกนะครับ ผมก็มาปรับค่าที่ particle look นะครับ แล้วไปที่ rotation ก็คือว่าผมจะหมุนตัวลูกบอลนะครับ หมุนตัวลูกบอลนะฮะ ในแบบ ของการ random นะครับ โอเค มาที่ วินาทีที่ห้านะครับ แล้วผมก็หมุนลูกบอลนะครับ ให้หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกตดูนะฮะ ลูกบอลจะหมุนนะครับ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าปัญหาหนึ่งก็คือเมื่อกระจายออกมาแล้วหลุดเฟรมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรามาที่การปรับค่าของกล้องนะครับ แล้วไปที่ track สี่ ผมก็ติ๊กเลือก นะครับ position ทั้งหลายนะครับ จากนั้นผมก็ ซูมออกมานะครับ กดซูมออก จะสังเกตว่าเมื่อเรา play timeline นะครับ จะเห็นการซูมออกนะครับ จังหวะให้ใกล้ๆกันนะครับนะครับ หลังจากนั้นผมจะลองปรับที่ตัว element นะครับ ปรับที่ rotation นะครับ มาที่วินาทีที่ห้า จะสังเกตเห็นว่าเราจะ rotate นะครับ หรือหมุนตัว composition ของลูกบอลตัวนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจะทำให้งานคุณมีสีสันมากขึ้นก็คือการเล่นชัดตื้นชัดลึกนะครับ หรือ depth of field นะครับเราลองมาดูว่าเราจะมีวิธีการปรับอย่างไรนะครับ ผมก็ปรับที่ตัวกล้องนะครับ โดยที่ผมไปที่ Camera Option นะครับ แล้วคลิก on นะครับ ในโหมดของ Depth of Field นะครับจะสังเกตเห็นว่ามีการเบลอเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ปรับค่านะครับ โดยรายละเอียดค่าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีในในคราวต่อไปแล้วกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีการชัดตื้นชัดลึกนะครับ ของตัวตัวงานของเรานะฮะนี่นะฮะเห็นในตัวอย่างนะครับ ผมมีการ add background เข้าไปด้วยนะครับสำหรับใน Element ทรี ดี ก็จะสามารถ add background เข้าไปด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองไปที่ render setting นะครับ ไปที่ environment นะครับ แล้วติ๊ก show in background นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าจะมี background นะครับ ปรากฏขึ้นมา เพียงเท่านี้นะฮะ คุณก็จะสามารถทำ ทรี ดี ได้นะครับ ใน After Effects แบบไม่ยากนะครับ แบบไม่ยากนะครับ ลองทำตามดู น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ไว้คราวหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ว่าจะสามารถขึ้นโมเดลได้อย่างไร หรือว่าจะสามารถมีการใส่ Material ได้ไหมจัดแสงอย่างไรนะครับให้สมจริงมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็รอติดตามนะครับสำหรับ The Training Cafe สำหรับวันนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามในคลิปต่อไป วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ